อันนี้มาดูคด คดไม้ชิงชันหินนะครับ ลายเป็นหินนะครับ ชิงชันเป็นไม้พยุงนะครับ แต่เป็นไม้ชิงชันนะครับ มาดู ใช้เจโตว่าจะเป็นอภิญญาด้านไหนนะครับ นะครับ มีการหนุนนำคำชู ก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่จะเป็นความสงบซะมากกว่านะครับ นะครับ คดนะครับ แต่เป็นทดที่ทดแทนนะครับ ทดแทนคด คดพยุงนะครับ เป็นหินนะครับ นะครับครับ